เป็นครั้งแรกของปอที่จะดำน้ำเดี๋ยวไปรอดูกันว่ารอดหรือเปล่า
นี่มันรถไฟเหาะตีลังกาวะเนี่ย ตามพี่มาพี่จะลากบอเมื่อมา
หมูเต็มเลย อาทิตย์จะตกแล้วสวยมาก บีบมะนาวพริกสักนิดหน่อย น่ากินมาก อืม สวัสดีตอนเที่ยงจ้าวันนี้ฟ้าแจ่มใสมากเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำตื้นที่เกาะแตนแล้วก็ไปเกาะหมูตื่นเต้นนะอันนี้เป็นการดำน้ำครั้งแรกของปอถึงแม้ว่ามันจะเป็นการดำน้ำตื้นก็คือว่ายน้ำไม่เป็นก็เดี๋ยวจะไปลองดูวันนี้เป็นวันที่อากาศแจ่มใสแบบแดดแบบ
อืม
โอ้โหเป็นใจให้เราไปทัวร์ในวันนี้
แดดดีที่สุดเลยวันนี้
เออตั้งแต่เรามาคือฝนตกเช้าไม่งั้นก็ฝนตกเที่ยงไม่งั้นก็ฝนตกเย็นอย่างเมื่อวานตกทั้งวัน
ใช่ อืม
<laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้แบบ เลิกงามยามดีมากท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวไปหาอะไรกินง่ายๆข้างนอก กินอะไรดีอ่ะ แบบง่ายๆอ่ะแม็กไหม ง่ายดี
อืม น่าจะเร็วสุดแล้วนะ
จะจะเร็วดีเพราะว่าเดี๋ยวรถจะมารับเรา
เพราะว่าเรา
เราซื้อทริปของบริษัทนี้นะรักสมุยอยู่หน้าที่พักเลย ไปเกาะหมูค่ะ โอเครถมารับเราแล้วไป ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ตอนที่รถมารับเราเขาจะให้เราเขียนประกันด้วยจะอันนี้อันนี้คือราคาทัวร์มาเนี่ยคือรวมประกันด้วยประกันชีวิต นั่งหลับมา ไกลอยู่นะ ประมาณเกินครึ่งชั่วโมงเนาะ
เออ
ก็คือ หลับ
สบายมาก ไม่ได้ขับเลยหลับ
<laughs>
แล้วนั่งเรานั่งรอเพื่อนๆมาครบนะครับ
เรือจะออกเอ่อเท่าไหร่นะ
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่ง ตอนที่รถไปรับเราที่โรงแรมอ่ะบ่ายโมงตรงเป๊ะเลยเขาบอกว่าจะไปรับเราประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าบ่ายโมงเป๊ะถึงเขาไปรับเรามาเลย ราคานี้คือรวมไปรับเราจากที่โรงแรม มาที่ท่าเรือด้วย เออแล้วก็มีอาหารด้วย มีอาหารหนึ่งมื้อ รวมอุปกรณ์ดำน้ำอะไรมีให้ครบ เรือที่เราจะไปเป็นเรือสปีดโบ๊ท จริงๆอ่ะตอนที่เราไปซื้อทริปใช่ไหมพี่เขาบอกว่าถ้าอยากดำน้ำสวยอ่ะแนะนำให้เป็นเกาะเต่าเกาะเต่าเนี่ยจะไปทั้งวันเลย แต่ว่าจะดำน้ำสวยกว่าเกาะแตน แต่ว่าปอถือว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของปอแล้วก็มันจะมีสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่ายเราเลือกมารอบบ่ายสำหรับเกาะแตนกับเกาะเกาะหมู เป็นครั้งแรกของปอที่จะดำน้ำตื้นก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากอะเนาะก็แค่อยากลองดำน้ำตื้นเป็นประสบการณ์ เดี๋ยวไปรอดูกันว่า ปอจะดำน้ำตื้นรอดหรือเปล่า เออจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวคนจะงงเนาะเกาะหมูเกาะหมูที่พูดกันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาชื่อว่าเกาะมัดสุมแต่ว่าบนบนเกาะมีน้องหมูเขาก็เลยเรียกกันว่าเกาะหมู เออแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเกาะหมูอ่ะ เขาจะพาเราไปดำน้ำตื้นที่เกาะแตนก่อนแล้วก็ไปเกาะหมูต่อเกาะหมูก็จะมีบาร์มีร้านอาหาร แล้วก็มี พายคายักให้เราพายคายักเล่นหรือว่าใครจะทำอะไรก็ได้กิจกรรมบนเกาะหมูก็ก็จะได้เล่นกับน้องหมูด้วย ประมาณนี้แหละ อ๋อ ตรงนี้ชื่อว่า หาดบางเก่า เดี๋ยวเราเข้าไปกินน้ำกินอะไรข้างในรอเรือออก <laughs> ขโมย ขโมยน้ำมะพร้าว ไปแล้วเขาเรียกแล้วจ้ะ Green Color ชื่ออะไรนะ น้องหมาชื่ออะไรนะ ไดมอนด์ ขอบคุณค่ะ
This uh, on the island there are too many different boat also. Uh, a lot of people. Please remember we are ตอนนี้ไปดำน้ำก่อนนะพี่นะ มีอะไรก็ทำได้เลย
ค่ะ
ครับผมครับผม
มีหน้ากากดำน้ำ มีเสื้อชูชีพให้
ครับผมครับผมครับ
ค่ะ
ระวังหมวกด้วยนะพี่นะ
ครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Be care the hat when we go outside because the wind.
นี่มันรถไฟเหาะตีลังกาวะเนี่ย อะไร
Today is uh, too windy. Uh, one week
วันนี้ลมแรงนะแล้วดูดิ เหมือนน้ำจะลึกอ่ะ ไม่รู้ว่าปอจะลงได้หรือเปล่า
Um, we have any
ขอบคุณค่ะ พี่เขาดูแลดีมาก ว่าปอบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นไง แต่ว่าวันนี้ลมแรง ก็ต้องเล่นใกล้ๆเรือ
ปล่อยตัวลอยไหมลอยไหมลอยไหมเออลอยดีไหม เออเข้าไปข้างในมุดมุดหัวไป ไปไปตามพี่มาพี่จะลากบอเมื่อไป จับเชือกไว้จับเชือกไว้ มันแรงมากเลยเดี๋ยวปอไม่ไหวนะเพราะเราต้องกลับไปนะมันมันน้ำมันเชี่ยวมากจริง เดี๋ยว โอ้โหมันมันแรงจริงๆว่ะ
น้ำเชี่ยวครับ
แรง เสร็จแล้วใช่ไหมครับครับผมเสร็จแล้วครับผม
ลงไปแป๊บเดียวแบบขาปอหมดแรงเลยอ่ะ
มันแรงมันแรง น้ำเชี่ยวครับวันนี้ใจบอกว่าน้ำเชี่ยวลมแรง
ไม่เป็นไรดีใจแล้วแหละที่ได้มา
น้ำทะเลเค็มนะ
เอ้า
เค็มมากเลยนะ
ใช่ ถึงแล้ว เกาะหมู
We can hug. Please uh, not pick up because they're very small. They're crazy people. They will scare.
อ๋อ น้ำทะเลสีสวยมาก หมูเต็มเลย
หมูเด้ง Are you หมูเด้ง
<laughs>
No, you not you not หมูเด้ง ใครเอ่ยไม่เข้าพวก ใครเอ่ยไม่เข้าพวก
เอ้า
อันนี้ไม่เข้าพวกนะปลอมตัวไม่เหมือนเท่าไหร่นะ
อันนี้หมู
อายุ
หมู
ไม่เหมือนเท่าไหร่นะเรานะ มันเดินแบบโคขี้โคลนมาเฉียดเลยเฮ้ยเดินชนได้ไงเนี่ย อยู่เขาเดินชนเฉยเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
มันเกือบชนเลยนะเมื่อกี้ คนมาเต็มตัวเลยเมื่อกี้
อาหารก็คือตักเพิ่มได้ หายวับไปกับตา <laughs> กินนม เอ็นดู น่ารักอ่ะ หาเครื่องดื่มกัน วันนี้ก็มีเครื่องดื่มมีอาหารขาย เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีจุดชมวิวด้วยนะ เราสามารถเดินไปจุดชมวิวได้ แต่ว่าเราไม่ไป เราจะนั่งชิวๆเสพบรรยากาศตรงนี้ แล้วก็มีคายักให้พาย แต่ว่าเราไม่ไปพาย เราอยากจะนั่งชิล <laughs> เอ๊ะ นั่งดูหมูเนี่ย พระอาทิตย์จะตกแล้วสวยมาก
พอตกปั๊บเราก็จะขึ้นเรือกลับเลย
ใช่
แบบนี้นะ
ให้ดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ขึ้นเรือกลับ บาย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  ได้เวลากลับแล้วจ้า ถึงห้องแล้วจ้า เป็นไงพี่อุ๋ยวันนี้
สนุกมากครับ
<laughs> ไปอีกไหม
ไปอีกไปอีก
ไปอีก พี่อุ๋ยบอกว่ามีมีนั่งเรือไปไหนอีก <laughs> ในฐานะที่คนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วไป แล้วก็ดันไปเจอวันที่คลื่นแรงอีกก็เลยนั่นแหละเป็นสภาพนั้น แต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนกลัวนะ ถ้าใครยังไม่เคยไปไปทริปไปทัวร์แบบนี้อยากให้ลองไปดู มันสนุกมากขนาดว่าเราไม่ได้ลงไปเห็นใต้ท้องทะเล แต่ว่ามันแบบข้างบนหรือว่าการเดินทางระหว่างทางอะไรก็สนุกสนานมาก แล้วก็บนเรือพี่ๆน้องๆที่เขาดูแลเราอ่ะ คือดูแลดีมาก คือปอบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะเขาก็โอเค อยากให้ลองลงไปดู แต่ว่าถ้าไม่ไหวให้บอกเขาก็จะยืนรอเลย ก็คือดูแลเราดีมากของปอจองมาที่ของบริษัทลักสมุยปอจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิป ใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะ เดี๋ยวกลัวว่าแบบว่าบางคนเห็นคลิปคลิปปอแล้วแบบว่าเฮ้ยว่ายน้ำไม่เป็นเหรอไปได้ไหมกลัวไปแล้วเป็นแบบนี้ปอไปปอไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไปแบบสนุกสนุกไปแค่อยากเปิดประสบการณ์ของตัวเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ที่อาร์คบาร์เนี่ยเขาจะเฮ้ย เขาควงไฟแล้วนี่พี่อุ๋ย ที่อาร์คบาร์เนี่ยเขาจะมีควงไฟด้านหน้าเนี่ยทุกวันสองทุ่มสองทุ่มถึงประมาณน่าจะประมาณสี่ทุ่มนะเนี่ยเขาเริ่มควงแล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเอ๊ะเราไปกินข้าวก่อนไหม เราไปกินข้าวก่อนแล้วมาดูควงไฟแล้วกันไป โอเคร้านนี้แหละ ร้านเขาชื่อร้านผัดไทยอ่ะเราต้องกินผัดไทยแล้วแหละ หอยนางรมจ้า บีบมะนาวก่อน มีน้ำจิ้ม
เลย
โอ้ เผา
นางลม
เจียว อืมอร่อยนะ อืม
สังเกตว่าที่นี่เขาไม่มีผักเกษตรให้
ผักกระถิน
ผัก
ไม่มีผักกระถินค่ะแต่ว่าก็โอเคแล้วนะ
แต่ว่าอร่อย
ผัดไทยกุ้งมาแล้วจ้า หอยหายวับไปกับตา <laughs> บีบมะนาว พริกสักนิดหน่อย เขาแยกถั่วลิสงมาอย่างนี้เลยดีมากแต่ของเราอ่ะชอบ ใส่หมดเลยบางคนไม่กินถั่วลิสงเนาะ น่ากินมาก อืม อร่อยหอมกระทะ อร่อยหอมกลิ่นคั่วกระทะ ใส่พริกบีบมะนาวอร่อยเลย
รับจานสวยมาก
อืมเขาผัดมาแบบรสชาติไม่ได้ หวานจัดเค็มจัดอะสำหรับปอคือบีบมะนาว แล้วก็ใส่พริกป่นโอเคเลยพี่อุ๋ยกินหมดจานเลยอะ
เกลี้ยง
ได้เยอะมากนะ
ใช่อร่อยด้วย
แล้วจานเขาเป็นลึกๆลงไปด้วยอะ เยอะมากโอ้โห เก่งมาก กินข้าวหมดจาน ติ้งตอง ติ้งตอง มีใครอยู่ไหมคะ ว้าย <laughs>